ดูก้อนใกล้ๆนะ ให้ดูก้อนใกล้ๆนะลูกค้าจ๋า ให้ดูก้อนใกล้ๆนะ บอกแล้วงานฟลีซปกตินะมันจะติดแบบไปติดฝุ่นเยอะเพราะว่าผ้าเขาเป็นขนๆแต่ดูลูกนี้เอานะลูกค้าจ๋า ฝุ่นแทบไม่มีเลยบอกแล้วว่าการันตีเรื่องของความสะอาด ความสะอาดต้องยกให้เขาจริงๆนะ ใครที่เคยเล่นจริงอะลูกค้า
ของแม่
ซี เอฟ รหัสแบบว่าไม่คิดเลยอะรหัสนี้มีมาเปล่าพี่เอาพี่เอาเหมาหมดนะคะ
มีน้องแดงกินน้องกล้อง
เอออ่ะโอเค
อุ้ย
พร้อมหรือยัง สูงเท่าเอวพ่อค้านั่น ผ้า
มันฟูมาก
งานฟีดแกะกระสอบทีไรฟูฟ่องลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เป็นอีกรหัสหนึ่งที่ลูกค้าตุนกันหนักมากอุ้ยน่ารัก ลายน่ารักแบบน่ารักมากตัวนี้จะเป็นรหัสนะคะ อะไรวะ C งานฟีดงานฟีดเดี๋ยวนะงานฟีด
งานฟีเด็กด้วย
เสื้อเสื้อผ้าฟีดเด็ก
น่ารักมาก
รหัส ซี สี่ เป็นรหัส ซี สี่ ก็คือจะคล้าหมดเลยทั้งเสื้อเดทกระโปรงกางเกง
โอ้ยแล้วก็มีชุดด้วย
นะคะเสื้ออุ้ยมีมินเนี่ยนกระดิ่งไม่มีไม่รู้กระดิ่งไปไปล่วงอยู่ไหน
น้องมิน
นะคะชุดว่ายน้ำมีของค่ะพี่มีเข้ามานะคะ อุ้ย Monster University นะคะนี่ลิขสิทธิ์การ์ตูนลูกค้าน่ารักมากหนูแยกโยนให้พี่เลยนะนะลูกนะน่ารักขนาดนี้เดี๋ยวถ่ายรูปทำรีวิวตัวอย่างให้ลูกค้าดูงานฟีดตัวนี้จะมาทั้งแจ็คเก็ตเสื้อกางเกงเดทงานลิขสิทธิ์การ์ตูนงานเสื้อกั๊กงาน
มีกั๊กด้วย
bodysuit งานเต็มตัวคละรวมมาเลยนะคะ ซี สี่ ตัวนี้จะเป็นรหัส ซี สี่ เดี๋ยวให้แอดมินเขาปักหมุดราคาให้ใหม่
มาแล้วมิกกี้
นะคะ
ดิสนีย์
เออแป๊บหนึ่งนะลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ นะคะ รหัสซีสี่
เป็นกระดุม
งานรวมเสื้อผ้าฟีดของเด็กหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าดูงานก่อนนะ วันนี้คือมาเปิดรีวิวครั้งแรกทำรีวิวให้ลูกค้าดูแล้ว
สตรอเบอรี่
ป้ายลิงจริงๆเป็นงานเกรด A เลยแหละลูกค้าหัวผสมกลางผ้าจริงเปิดมา สามสี่ รหัสเนี่ยเห็นงานแล้ว งานค่อนข้างสะอาดเลยนะคะงานค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้าใครที่แบบไม่อยากซักอยากซ่อมไม่อยากลุ้นว่าต้องเจอแบบเสียเยอะ ลูกค้าเอางานป้ายนี้ไปได้เลยนะนะคะงานป้ายนี้จริงๆราคาบางทีหลายท่านอาจจะคิดว่าราคาสูงนะคะพัดลมเข้ากล้องไหมพี่ นะคะหันทางหาคนได้เลยเออนะคะ
น่าจะเป็นแบบใหม่
แต่ว่าแต่ว่า ลุ้นลุ้นได้เลยลุ้นลุ้นได้เลยนะคะ อุ๊ยน้องแต่งวัวมาแต่งน้องกวาง
อุ้ย
น่ารักน่ารัก
น้องกั๊ก
เสื้อกั๊กแขนแขนยาวกางเกงจ้ำกางเกงขาปล่อย ตัวนี้หนึ่งร้อยกิโลนะลูกค้าเดี๋ยวบอกราคาเลยนะคะแอดมินหลังบ้านน่าจะยุ่งอยู่ ซี สี่ งานฟีดเด็กตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท Uniqlo มานะคะ
น้องลิงกั๊ก
งานฟีดลิขสิทธิ์การ์ตูนเยอะมากรวมทั้งแบรนด์แบรนด์หลักๆที่เขาทำงานฟีดนะลูกค้าขางาน Uniqlo
ยูนิโค
งาน จียู
มาอันดับหนึ่งเลย
นะคะ Uniqlo นี่อันดับหนึ่งเลยลูกค้าจะชอบเปิดงานฟีดแล้วเพราะว่าได้ลุ้นแบรนด์เยอะนี่แล้วนอกจากแบรนด์นะลิขสิทธิ์การ์ตูนอังปังแมนจ้ะนะคะก่อนหน้านี้ก็แบบมินเนี่ยนนะคะโอเนวี
สกอต
Uniqlo
มีเกงคิตตี้ด้วยเนี่ย
ลายการ์ตูนนี่ Hello Kitty นะคะงานแบรนด์เยอะมากลูกค้านี่ Uniqlo ยืนหนึ่งงานญี่ปุ่นนะคะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ นะคะลูกค้าใหม่ลูกค้าจ๋าฟีด ที่เปิดอยู่นี้เป็นฟีดฟีดฟีดเด็กฟีดผู้ใหญ่ของหมดค่ะพี่ฟีดผู้ใหญ่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมา มาช่วงบ่ายของลิง
สีผู้ใหญ่นะ
นะฟีดผู้ใหญ่ราคาอยู่ที่
สามพันเก้า
สามพันเก้า โอ๊ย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 ใจเย็นนะสาว เออ นะคะฟีดผู้ใหญ่ สามพันเก้าร้อย อ่ะพี่ถ้าถ้าเคยเล่นงานป้ายลิงอยู่แล้วไม่รอรีวิวไป ซี เอฟ ได้เลยนะเพราะว่าของมาจำกัด
ชื่ออะไรนะสตีฟสเตทสตีฟ
นะคะ สตรีทสตรีทนะคะ Lilo and Stitch นี่นะคะงานลิขสิทธิ์การ์ตูนตามด้วยนะคะ นี่งานแบรนด์ลูกค้าจ๋า นะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้กระสอบใหม่หรือกระสอบรีวิว ซี เอฟ มาได้เลยราคานะคะตามที่ปักหมุดเลย สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี
กางเกงมิกกี้
สำหรับกระสอบรีวิวเท่านั้นนะลูกค้ามิกกี้เมาส์โอ้โหเปิดยังไม่ถึงครึ่ง
กี้
การ์ตูนขนาดนี้นี่
เอาดอ
outdoor นะคะตามด้วยอันปังแมน แนวกั๊กแนวเสื้อสวมหัวแนวแนวส่วนส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบว่าใส่นอนห้องแอร์ได้นะถ้าตอนนี้ลูกค้าแบบว่าเออยังไม่หนาวเท่าไหร่ ใส่นอนห้องแอร์ได้หรือซื้อตุนเอาไว้ได้เพราะว่า
ยูนิโค
อย่างล็อตนี้ที่ได้มาก็ได้มาไม่เยอะนะคะงานฟีดทุกรุ่นเลยลูกค้าติด Uniqlo เยอะมากแล้วยิ่งเป็นงานญี่ปุ่นนะ
อุ๊ยแฮร์รี่พอตเตอร์
แบรนด์อุ๊ยแฮร์รี่พอตเตอร์ ลิขสิทธิ์มาแล้วแล้วให้ดูป้ายนะ ป้ายแท็กคอเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อุ๊ยถูกใจ้อ่ะ
มิกกี มิกกี้เล็ก
นะคะถูกใจถูกใจมิกกี้เมาส์มานะคะงานแบรนด์ปีนเขานะคะอุ๊ยวันพีซ
ๆวัน
อันนี้โชว์กันสดๆหน้าตู้
อุ้ยป้ายวันพีชเลยนะคะ
ป้ายลิขสิทธิ์ของแท้ ค่ะนะคะการ์ตูน
การ์ตูนค่ะ
รถแม็กควีน
เนี่ยงานฟีดจริงๆมันจะมีตำหนิเป็นขุยแบบนี้นะลูกค้าแต่บอกเลยลูกนี้มีน้อยมากนะคะคาดิสนีย์พิกเอ็ก พิกซ่านะคะ งานคลาสไซส์เด็กเล็กเด็กโตนะคะงานป้ายลิงอ่ะไซส์เขาค่อนข้างดีนะลูกค้าเขาจะไม่อัดไซส์เล็กมาให้เต็มที่เขาอัดไซส์เล็กปนไซส์ใหญ่มาให้ด้วย สะอาดมากและข้างหลังแจ็คเก็ตสีชมพูบานเย็นสวยมากของ The North Face
นี่ของมิกกี้เมาส์ป้ายดิสนีย์
โอ้โหอยากตีกระดิ่งมาก ดิ ดิสนีย์ก็มาดิสนีย์มาไม่หยุดดิสนีย์มาเยอะมาก นะคะงานป้ายคาอีกแล้ว ลูกค้าลองดูไซส์นะไซส์เล็กนะคะต่ำกว่าร้อยแล้วก็ร้อย up
โอ้ไนกี้ก็มา
นะคะไนกี้มาจ้ะนะคะตามด้วยด้านหลัง bodysuit นะคะ bodysuit ก็มีติดไป
ไอ้โงกุล
อุ๊ยแนวเสื้อคลุม
ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
ดาก้อนบอลจ้านะคะ
กูกู
โอ้โห นี่แฟนพันธ์แท้การ์ตูนเขาอยู่นี่แล้ว
แล้วก็ป้ายดิสนีย์
ตามด้วยมิก
แล้ว
ค่ะ
กี้เมาส์ดิสนี
ก็ยูนิโคจ้า
ย์ โอ้โหแบรนด์เยอะมากอันเนี้ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยแชทหลังบ้านเด้งไม่หยุดเลยลูกค้านะคะไลฟ์สดอยู่นี่แชทหลังบ้านเด้งไม่หยุดเลย
น้องไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
งานป้ายลิงมาเนี่ยหลายรายการมากตู้แรกลงเป็นที่ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วสองร้อยห้าสิบกว่าลูกลูกค้าจ๋านะคะตู้แรกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใคร รอรายการไหนเดี๋ยวมีต่อรอบบ่ายอีกตามที่แจ้งเลยนะลูกค้างานสูทงานแจ็คเก็ตทั้งหลายมาตู้บ่ายเดี๋ยวรอบบ่ายเปิดรีวิวให้อีกยาวๆเลยนะคะ
พี่พลอย
อุ๊ยและที่รอคอยมาแล้วกับมิกกี้เฮาจ้า นะคะโอ้โห คุณแม่แม่ใครจะเอากระสอบรีวิว สี่พันเก้าร้อย ซี เอฟ มาได้เลยแถมส่งฟรีให้ใครจะเอาลูกใหม่ก็สี่พันเก้าร้อย
งานปัก
บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ Uniqlo มาจ้ะนะคะ
เป็น bodysuit
ลิขสิทธิ์การ์ตูนเยอะมาก นะคะนอกจากลิขสิทธิ์เยอะแล้วแบรนด์เยอะแล้วนะลูกค้าผ้าสะอาดงานเกรดหัวผสมกลางอ่ะน้องตีอันนี้คือตีต่ำให้เลยนะแต่เอาจริงๆนะลูกค้า แทบจะเป็นงานเกรด A เลยรวมบางลิงมีไหมจะมีจ้า
ทอยสตอรี่พิกซ่า
Toy Story จ้ะนะคะ ลูกค้ารวมบางมีมีทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B เดี๋ยวน้องทยอยเปิดให้
โค้กนี่โค้ก
นะคะเดี๋ยวทยอยเปิดให้คุณพี่จ๋ามาแน่นอนนะคะพักดื่มน้ำกันสักครู่
ปอย
ปกติงานฟีดนะลูกค้าปกติงานฟีดนะคะลูกค้าขา มันจะได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
ถือก่อน
up อะนะสี่ร้อย up อะปกติอันนี้คือน้องเปิดกันเองนะเปิดนับกันเองลูกค้ารีวิวมาปกติก็ได้ถึงสี่ร้อยกว่าอยู่แล้วโกยได้เลยนะพี่ พูดเอาจริงอะรีวิวมาตั้งนานอะพี่เพิ่งได้แค่ครึ่งลูกรวมบางเด็กได้เดี๋ยวน้องเปิดให้
เนี่ยมิกกี้เมาส์ก็ยังออกเรื่อย
อุ้ยน่ารัก ลายน่ารักมากจริงๆแล้วน่ารักนะ
ชื่นใจ
ชื่อใจใช่
แบบว่าทำราคาได้เลย
สนุปปี้
งานเอาไปแบบพร้อมขายลูกค้า
นี่เป็นแบบกั๊กด้วย
นะคะเป็นงานพร้อมขายตำหนิน้อยรวมบางเด็กใช่ไหมพี่วิไลนะคะ พี่วิไลนะคะรวมบางเด็กใช่ไหม รวมบางเด็กนะเกรด A หนึ่งหมื่นห้าร้อย อุ้ยจริงถูกนะถูกกับป้ายฟูจิอีกหนึ่งหมื่นห้าร้อย
ร้อยโลนะ
เกรด B สามพันห้าร้อย อยากดูราคาไหนพิมพ์มาไว้เดี๋ยวน้องเปิดให้ดู ปิกาจู ลิขสิทธิ์การ์ตูนเยอะมากแก๊ป
โอ้น่ารักสี
เบบี้ดอแม่
สีดีมาก
ป้ายนี้โคตรสวยเลยแบบน่ารักด้วย
โปโลเบบี้
แบบแฟชั่นทั้งนั้น ชอบอะเสื้อกั๊กสนูปี้แฟชั่น cotton เสื้อหมดแล้วค่ะพี่แอนนะคะเสื้อหมดแล้วทั้ง cotton ธรรมดาแล้วก็ cotton คัดพิเศษแล้วก็ dress cotton หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะหมดเป็นที่เรียบร้อยเลยโอ้โหนี่ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะที่แบบเชื่อใจกันป้ายไม่สวยไม่เอามาจริงลูกค้านะคะเอาของไม่สวยมาหนูว่าโดนด่าไม่อยาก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 โกหกลูกค้าเอาของสวยๆเอาของมีคุณภาพมาขายลูกค้าจ๋า การันตีเลยป้ายนี้ถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะอยากดูเกรด A เกรด B พี่พี่วิพี่วิไลพี่พิมพ์มาได้เลยนะนะคะเดี๋ยวแจ้งทีมงานถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเอาออกมาให้นะคะมาคุณแม่แม่จ๋าต่อกันอีกอีกครึ่งลูกนะคะต่อกันอีกครึ่งลูกกับงานฟลีซตัวนี้เป็นงานรวมเสื้อผ้าฟลีซนะคะลูกค้าขาเสื้อ
อีตัวเมื่อกี้อะเอามาคู่กัน
แจ็คเก็ต เสื้อกั๊ก
แก๊ป
แบรนด์ดีมากโคตรสวยเลยแก๊ปนะคะพี่อังคณาพี่อังคณารับกระสอบรีวิวนะ
รีวิว
อุ้ยสวยไม่ไหว
กระดิ่งเราก็หาย
ลูกค้าตอนเนี้ยทีมงานคือมาลุมกระสอบเนี้ยเพราะว่าแบรนด์ดีมากแล้วอยากเห็นงาน
อยากเห็น อยากเห็นมันสวยมากเลย
ของสวยมากปกติงานฟลีซอ่ะ
My Melody
My Melody อุ้ยน่ารักหวาน
จะเจอจะเจอตำหนิก็คือแบบเป็นขุยเยอะ
ดูป้ายด้วยดู
มาก
แต่ว่าป้ายเนี้ยตำหนิน้อยมากมีมิกกี้เฮาส์แล้ว
ป้ายด้วย
โอ้มิกกี้เฮาส์อ๋อ
งานลิขสิทธิ์การ์ตูนแบบเนี้ยเยอะมาก
มันมีเซตด้วยนะ
อุ้ย
มีงานเซ็ตมีงานชุดรวมบางเด็กเกรด B ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ นะงานแจ็คเก็ตงานสเวตเตอร์งานทรงแบบ hood งานเสื้อกั๊กซิปหน้าคละทรงมาเลยเดี๋ยวต่อด้วยงานเสื้อถักลูกค้าทีละงานนะนะคะเดี๋ยวต่อด้วยงานเสื้อถัก
หางเกงตัวนี้มัน
นะคะอุ้ยลูกค้าแอบเห็นก้อนงานผ้าเช็ดหน้า cotton มีใครเล่นอยู่ไหมแอบเห็นก้อนงานกระสอบผ้าเช็ดหน้า cotton มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะคะเห็นแบรนด์ซีรีนและเห็นแบรนด์แบบ high-end ออกแล้วใครอยากได้ก็ตามไป ซี เอฟ หลังบ้านได้อะนะคะลูกค้าขามาจนถึงก้นกระสอบแล้วพี่อังคณาแคปแล้วดันหนึ่งให้แอดมินได้เลยแล้วก็เดี๋ยวทักแชทหาแอดมินนะคะแบรนด์ออกดีมากสี่ร้อยตัวไปลุ้นได้เลยคุณพี่นอกจากแบรนด์แล้วอ่ะหนึ่งคือความสะอาดเนี่ยสวยมากแม่จ๋า แม่จ๋ามิกิเฮาตัวที่สอง มิกิเฮาตัวที่สองพี่อังคณา นะคะมิกิเฮาตัวที่สองไซส์หนึ่งร้อยป้ายมีเขียนชื่อนะคะ สวยมากงานพร้อมขายลูกค้าจ๋า
อังอังอังมาแล้ว
โดเรมอนตอนนะคะ มีกี่ดอเอ้ยมีกี่ดอด้วย <laughs> โอ้ยไปเรื่อยเลยลูกค้า สวยมากสวยมากลูกค้าฝากไว้ด้วยอันนี้เป็นรหัสนะคะ ซี สี่ รหัส ซี สี่ นะเนี่ย Uniqlo ยังออกมาเรื่อยๆเลย Uniqlo เยอะมากงาน fleece เนี่ยต้องให้เขานะคะ Uniqlo เขาทำออกมาขายเป็นประจำแล้วนะคะใครอยากได้ ซี สี่ ผ้า fleece เด็กรวมเสื้อผ้านะคะรวมหมดเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกระสอบรีวิวพี่อังคณา ซี เอฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo เพียบคุณพี่เห็นสีพื้นๆอย่างเงี้ย Uniqlo ทั้งกระบี่เลย
สีนี้ก็แก๊ปแก๊ป
นะ เนี่ยสีพื้นๆคอกลมก็แก๊ป ไหมพรมเด็กมีพี่สีสดสดสวยมากพี่ลูลูไหมพรมเด็กสีสวยเหมือนกัน
ยูนิโค
รวมบางเด็กเกรด B เกรด A ก็สีสวยนะคะ Uniqlo อีกแล้วไม่ได้ไปสักทีแบรนด์ดีมากนะคะ
ไม่ได้ไปสักที
ขอปิดหนึ่งตัวสวยๆเลยลูกค้านะคะอุ้ยด้านหลัง
ตัวสวยๆกลางๆ
ดาบพิฆาตอสูรพัน นี
น่
ด้านหลัง
ี่
Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะเออ
เออ น้องพลอยอันนี้ไหม
ของบันไดแท้ด้วยลูกค้า
นี่
อุ้ยพี่มุกโชว์ตัวนี้ให้หนูดูหน่อยปิดไปด้วยตัวนี้เลยนะคะดาบพิฆาตอสูรนี่เนสโกจัง
อสูร เออ
นี่เออฉันก็เป็นแฟนการ์ตูนเหมือนกัน
เออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กับงาน fleece เด็กนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวไปต่องานต่อไปกันเนี่ยงาน fleece มันฟูมากลูกค้าสี่ร้อยบวกตัวเยอะมากฝากไว้ด้วย ซี สี่ นะลูกค้ารหัส ซี สี่ ใครจะเอาลูกใหม่แคปหน้าจอแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะแคปหน้าจอให้ติดรหัสนี้แล้ว